สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำแจกันสวยๆจากขวดน้ำแบบนี้นะคะ และวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงสติกเกอร์ออกเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตัดให้เป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะคะ โดยที่จะเว้นช่องว่างนะคะ ความกว้างของเส้นนะคะ อยู่ที่1เซนครึ่งนะคะ หรือว่า 1.5 เซนนะคะ นี่ค่ะ ให้ตัดห่างจากขอบขึ้นมาพ้นรอยหยักตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยที่พี่อ้อมจะตัดเป็นช่องก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้สอดกรรไกรเข้าไปตัดได้นะคะ นี่ค่ะ ใช้คัตเตอร์เจาะให้เป็นรูก่อนค่ะ ตัดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วเว้นความกว้างของแต่ละเส้นนะคะ อยู่ที่1เซนครึ่งนะคะ หรือว่า 1.5 เซนค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราทำแบบนี้จนรอบขวดแล้วค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ กำก็จะใช้เป็นกรรไกรนะคะ ตัดขึ้นมา โดยให้ชนกับขอบส่วนนี้พอดีนะคะ นี่ค่ะ ตัดขึ้นมาเลย ตัดเป็นเส้นตรงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดจนรอบขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดรอบขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตัดส่วนของด้านบนออกไปนะคะ โดยที่เราจะตัดส่วนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ห่างจากขอบที่เราตัดขึ้นมานะคะ ขึ้นมา2เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ตัดขึ้นมาเลย นะคะ เราใช้คัตเตอร์เจาะก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพับส่วนนี้นะคะ พับขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้ ตรงขอบจะพองๆออกแบบนี้นะคะ เราก็จะพับช่วยค่ะ นี่นะคะ บีบขึ้นมาเลย นี่นะคะ เราก็จะบีบให้รอบขวดเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาทำด้านล่างนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นมาเลย นี่นะคะ เมื่อพับรอบขวดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการเจาะรูนะคะ ตรงท้ายขวดนะคะ ด้วยกัน2จุดค่ะ และตรงฝาขวดนะคะ 2จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเจาะกันเลย นี่นะคะ เราก็จะเจาะ2รูแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการพ่นสเปรย์สีใส่นะคะ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยค่ะ เราก็จะเตรียมเชือกมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะเตรียมเชือกแบบนี้ค่ะ โดยที่เราจะร้อยไปที่ฝาก่อนนะคะ นี่นะคะ เปิดฝาออกเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ร้อยมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการปิดที่ปากขวดได้เลยค่ะ แน่นๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการร้อยเข้าไปข้างในค่ะ นี่นะคะ เมื่อร้อยเสร็จนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงลงมาเลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะทำการมัดนะคะ แล้วเราก็ตัดปลายเชือกออกได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แจกันใส่ดอกไม้สวยๆนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด